ประกาศให้เคลียร์เลยว่าแต่รถทุกคันต้องขึ้นป้ายว่าของเจนนี่
หลายๆคนมากๆเลยที่แอบอ้างต้องพูดแบบ
ถูกต้อง
อ่ะ
นี้เลย
แล้วก็รถทุกคันที่มารับของของเจนนี่ต้องขึ้นป้ายว่าเป็นของเจนนี่เพราะว่าเงินที่หนูรับมามีทั้งบริจาคและเงินส่วนตัวเราต้องชัดเจนในการบริหารเงินแล้วที่สำคัญถ้าติดป้ายของเจนนี่ไปตอนนี้จราจรตั้งแต่ประจวบเป็นต้นไปทุกที่จะเปิดทางให้เราอำนวยความสะดวกให้เราแล้วก็ทีมที่จะมารับถ้าเป็นรถฟรีก็ต้องไปสถานที่ที่หนูดีลไว้เท่านั้นแล้วก็ถ้าเป็นรถคิดเงินก็เสนอราคามาได้เลยหนูพร้อมโอนทันทีขอคืนนี้อีก10 คันเพราะถ้าคืนนี้ไม่ไปอีก10 คันเด็กน้อย
พี่อ่ะ
มีชีวิต
ได้ว่าวันยาแก้เจ็บคอ
ประมาณอีก100 ชีวิตที่จะไม่รอด เราต้องไปคืนนี้เลยเท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะ
หายเด็กกินน้ำแล้วกรอกนี่เข้าไปยาแก้เจ็บคอของญี่ปุ่น
รบกวนมาติดต่อได้เลยนะคะมาติดต่อก่อนนะคะก่อนที่จะมีอะไร
ก็เลยแกกินอยู่แกกินอยู่
คะ
กินอยู่ไหม
ตำรวจที่ก็ช่วยเขาทำงานแล้วไม่กลับก็อนุญาตกลับ
รถ ติดล้อ
ไม่น้องนี่เขาเป็นข้อมูล เราจ้าง
พี่ผู้ชายจ๋าช่วยขอแรงนะคะขอแรงพี่ผู้ชายยกน้ำจาก
ตามเขามาช่วยนั่นน่ะอยู่
พี่จะกลับแล้วเหรอคะ
ข้างหน้านะคะเข้าข้างใน
ขอบคุณค่ะ
กลับแล้วหมดแล้ว
หน่อยนะคะจากข้างหน้าตรงพี่เสื้อดำที่ยกมืออยู่เมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมเอ่ย
ขอบคุณมากๆเลย พรุ่งนี้มาไหม
ข้างหน้าด้านซ้าย
นี้ผมก็ได้เข้าเวร
ใช่
วันสุดท้าย
ตรงนี้
ยกเข้าข้างใน
มีแต่ผู้หญิง
โอเค
จริงไหม
มันจะได้ยิน
เดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีจราจรมา
ช่วยหนูหน่อย
มอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งนะคะไปจอดฝั่งตรงข้ามให้หน่อยนะคะใคร
ตรงนี้ต้องเติม ตกลูก ทำงานช้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาหมุนจราจรมา
ที่จอดขวางทางเข้าออกหรือจอดอยู่
มี
ได้ยินไหม
ฝั่ง
ให้ลี่เลือกลี่ลองเลือกเลย
เนี้ยค่ะฝั่งที่เราขนของกันอยู่
ยินดีครับยินดี
เดี๋ยวดูว่ายังไงต้องน่ารักน่ารัก
เนี่ยค่ะรบกวน ย้ายทั้งหมดนะคะขึ้นไปจอดบนฟุตบาทนะคะเคลียร์กับตำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไอ้นี่คือพี่เขาเด้ เป็นตัว เป็นจริงไม่ไหวแล้วคือ ทำธุรกิจตรงนี้เลย
เอาขึ้นไปจอดทุกคันเลยนะคะจะไม่มีจอดฝั่งนี้เลยนะรบกวนเอาไปจอดริมฟุตบาทฝั่งตรงข้ามนะคะ
ขวดละเท่าไหร่นะต้นทุน เฉาก๊วย เฉาก๊วย เฉาก๊วยใช่ไหม
ทุกคนคะ
ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมถ่ายรูปกับใครนะ
มอเตอร์ไซค์ตรงจุดนี้นะคะปลายทางโค้งนี้นะคะรถ
บอกว่าพี่เหนื่อยมาก
ไปใช่จ้า
ที่มีโอกาสโดน
ยกเว้นแบบว่าพี่
ไปใช่จ้าผมได้
เฉี่ยวนะพี่ต้องมาเลื่อนนะ
200กันใช่ไหม
ฮะ
ไปใช่
ไฟฉายหามาได้เลย
4-5 คันตรงโค้งที่แล้วเนี่ยรถที่มีโอกาสโดนเกี่ยวนะมันทำให้รถผมเข้าออกไม่ได้ด้วยพี่มาเคลียร์ออกให้ด้วย
ราคา 2,000
ไปเซ็นหน้าไลฟ์
รบกวนหน่อยนะคะทุกคนรบกวนหน่อยนะ แล้วใครจะติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่อง บริจาคของหรือรถอะไรต่างๆรบกวนที่กองอำนวยการเท่านั้นนะคะไม่มีติดต่อเองนะคะเพราะว่าเจนนี่ไม่มีติดต่อเอง เจนนี่ไม่มีฝากใครติดต่อทั้งนั้นนะคะแล้วก็รบกวน
พี่ฝน
ห้ามแอบอ้างชื่อเจนนี่เด็ดขาดเลยนะคะ
อันนี้พี่เจนอ่านก่อนก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกเซ็นตรงไหนพี่เจนต้องไปนั่งนู่นเอง
ใช่ค่ะ ขอคน
นั่งเล่น
ไม่ได้นี่
ต่อแถวน้ำแถวหนึ่งด้านในค่ะ
หน้า อันนี้ค่ะพี่เจน
ขอด้านในค่ะตอนนี้แถวมันสั้นอยู่นะคะไม่มีคนส่งมัน
ต่อจาก
อันนี้เขาเซ็น
ไปไม่ถึงข้างหลัง
อันนี้ไม่ต้อง เนี่ยเรียกก็คือเอาแบบน่ารักใช่ไหมที่ไรวี่เหลือ
โอเค ตอนนี้นะคะ ขอแถวน้ำข้างในเพิ่มเติมค่ะ ขอคนยกน้ำ
ขอคนยกน้ำเพิ่มด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองอ่าน
ผู้หญิงแข็งแกร่งก็ได้นะคะเมื่อวานหนูยกมา
พี่มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดที่จอดด้านหน้านะคะพลอยเคลียร์คุณตำรวจให้แล้วนะคะเขาให้ย้ายมอเตอร์ไซค์ไปจอดฟุตบาทฝั่งตรงข้าม ตำรวจจะไม่จับนะคะเขาบอกว่าให้เราย้ายมอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงฟุตบาทฝั่งตรงข้ามให้เลย เพราะตอนนี้มันรันรถไม่ได้
อ่ะกดแบบนี้นะ
เอางี้
และเดี๋ยวรถ10 ล้อเราจะเข้าเยอะนะคะพี่
ใช่ค่ะทีม
เพราะฉะนั้นใครเอามอเตอร์ไซค์มาตอนนี้พลอยขอว่าหยุดทุกภารกิจไปเคลียร์มอเตอร์ไซค์ออกไปจอดฝั่งตรงข้ามให้หมดนะคะ
พี่แอนไลฟ์ของพี่แอน100,000ใช่ไหมพี่แอนบริจาคมา100,000ไหม200,000เลยโอ้โห
แล้วก็ซื้อของบริจาคเพิ่มอีก
โอ้ เดี๋ยวหนูไลฟ์เลย
จริงๆพี่ไม่ซีเรียสนะไม่ไลฟ์ก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เป็นไรช่วยกัน
ตอนนี้นะคะขอผู้ชายตรงจุด
หนูอยากช่วยเพราะว่าถ้าหนูช่วยขายของพี่ๆอ่ะพี่ๆก็จะได้มากันอีก นึกออกไหม
พี่มาอยู่แล้วพี่บริจาคอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะน่ารักมาก เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันต้องใช้เงินเยอะมากเลย
มาตอนนี้เรากำลังเริ่มลำเลียง
ไอ้300 ลิตร ขึ้นขายเรียบร้อยค่ะ300 ลิตรอันนี้ แล้วก็
ตอน 5,000 ลิตรถึงอะถ่ายรูปมาหน่อยจะโพสต์
ตอนนี้ เด็ก
พี่แอนเอาสินค้ามาไว้เรียง โอเคค่ะทุกคนพี่แอนช่วยมา 200,000 บาทนะคะขอบคุณมากๆเลย200,000 บาท เดี๋ยวเราจะจัดการเลยนะคะอยากได้อะไร
เลยที่มาช่วย กัน
ไลฟ์เลยไหมล่ะของพี่แอน ลิลลี่พร้อมไหมแต่ว่าหนูเสียงแหบให้ลิลลี่ช่วยนะ
ได้
โอเค แอดมิน อ่านแชทสีเขียวมีรถบรรทุกเสนอมาเยอะมาก ขอคนที่พร้อมเข้ามาเลย วันนี้
น่ารักมากช่วยคนไทยด้วยนะคะพูดไทย
พี่แอนยอดของพี่แอน200,000 บาท
215,000
215,000เดี๋ยวหนูจะขอใช้เป็นค่าจ้างให้รถบรรทุกประมาณ10 คัน ได้เลยตอนนี้ อันนี้แจ้งพี่แอนเลยเพราะว่าหนูหารถอีก10 คัน คันหนึ่งอะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทนะคะขอบคุณมากเลย ของพี่แอนหนูจะใช้จ่ายเป็นรถบรรทุก10 คันเลย ตอนนี้มีเสนอราคามาแล้วขอบคุณค่ะ
มีซื้อของบริจาคเพิ่มอีก20,000กว่า
โอ้โห
เยอะเมื่อเย็นพี่มาดูไลฟ์เจนนี่แล้วเจนนี่บอกว่าขาดนมผง
เอามาแล้วเหรอ
เอามาแล้วค่ะ
ผมเป็นคนได้เด็กด้วยก็เนี่ยครับตอนนี้
แค่ เขาส่งสายตาหวาน ว่า ลูกบนน้ำแต่เขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา เงิน หัวใจ
15 คัน
เป็นจัง
มาได้เลยเหรอ
ที่ เขาเปิด
หมดแล้วค่ะแม่แอน
เจ้าของหัวใจ
โทรเลย
พี่แนนยังมีอะไรอีกบ้างเมื่อกี้กาแฟเสร็จแล้ว
โทรก่อน เนี่ยได้ 15 คัน
สี่แบรนด์วันนี้หมดแล้วเหรอ
15 คัน อะไรนะ 15 ตันกี่คัน
คันเดียว
มาเลย เท่าไหร่อ่ะ 18,000 นะ เรารีบ 18,000 คันแรก
พี่แนนสี่แบรนด์เมื่อกี้หมดแล้วใช่ไหม
ก็บอกพี่แอนอนุโมทนา
เขาบอกว่าตะกร้าแม่แอน
เขาก็ยังบ่แลบ่มี
แนนจดเอาไว้ว่าของพี่แอน200,000ช่วยค่ารถบรรทุก10 คัน จดไว้ อีก 5 นาทีรถบรรทุกคันแรกเราจะมาถึงแล้วนะคะ
เตรียมตัวนะคะนั่งยกทั้งหลาย
เตรียมตัว เตรียมกำลัง
ข้างในเราบอกว่าพร้อมยกมากๆแล้วค่ะเพราะของข้างในเริ่มล้น
พอดียืนเลยตรงนี้กันตัวรับเป็น ตัวไม่เดิน
ใจเลย
ที่มาถึงปุ๊บคนแบบมาเต็ม
เกรงใจร้านมากๆเขาไม่ได้ขายของหนูอยู่ถึงพรุ่งนี้ก่อนเพราะว่าร้านเขาไม่ได้ขายของอ่ะเราอาจจะต้องย้ายที่อะไรเงี้ย ต้องเข้าใจร้านด้วยแต่ว่าร้านเขาโอเคมาก แต่เราก็ต้อง ทำธุรกิจอ่ะมันก็ต้อง นานมากไม่ได้
ธรรมดาอย่างธรรมดาคนอย่างนี้ธรรมดาคนไม่อาลาดคนนะ
ไม่หาร้าน
เพราะว่านี่มันเต็มเลยน้องเอาไว้นี่ขึ้นก่อนเอาธรรมดา
ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่วันนั้น ได้เป็น
มีคนก็เดิน
เตรียมตะกร้าพี่แอนเลย
เขาบอก15 กัน6 ล้อเพลงนะคะ
แพงเหรอ6 ล้อถ้า18,000เขาบอกว่าแพง แต่เอาไปก่อน ไม่มีรถ
แล้วก็มี10 ล้อ10 คันติดต่อมาแล้ว
ตอนนี้นะคะขอแรงช่วยนำถุงยางชีพ
มันนี่
ขนมาด้านหน้าให้เยอะที่สุดนะคะ เอาถุงยางชีพปกติก่อนนะคะเพื่อขนมาด้านหน้า
ถุงยางชีพปกตินะคะขนมาด้านหน้า
เพื่อที่เราจะขนขึ้นรถได้ง่ายนะคะ ตอนนี้
ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะ เกรงใจมากเป็นไงบ้างเหนื่อย เอาของมาช่วยแล้วค่ะรถหนึ่ง ทางก่อนบ้างว่า เอ็นดูอ่ะ สู้ๆแม่
ว่าจือบ่
นี่แหละ
ไอ้แนน
จะไม่ตุ้งแล้ว
รถเนี้ยก็ถามว่า15,000ได้ไหม มันรวมไปแล้ว เขายังไม่บอก แต่ว่าต่อราคาก่อน15,000
ขายได้นะนะโรงขายได้ไหมเบอร์
มันแพงโอเค
หลบรถกันด้วยนะจ๊ะ
แพงแพง แพงไอ้เนี่ยแพง
กินน้ำดิ
มันแพง
ไม่กินน้ำดิได้เลย ไม่กินน้ำ
มันมีเก็บไว้ร่วง
ปั๊มน้ำมัน เสื้อชูชีพตอนนี้ยังไม่ขาดค่ะ ยังขาด
วันนี้ไปโมเดลที่ซื้อมา
อะไร
เพื่อนที่จะรู้มาให้พี่ไปซื้อมา
อะไร
ได้แค่นี้กางเกงเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องการอยู่
ช่วยตังยังตังวันนี้ครับตัง
รถตังไปแล้วรถนครศรีไปแล้ว
ว่าตอนนั้นค่อยดึงกันว่า ขับรถดีๆนะ ที่คนใต้ ทีมงาน
พี่เจนไปก่อนนะ สู้นะ
ไม่ไหวเลยนะอ้วก
ตาตะวันหลอกล่อให้น้องตายใจ
น้องเอาหนังต้มไม่รู้ อันนี้ของจีน
จะหารถ10 ล้อแป๊บเดียว
นี่ไม่เอาแล้ว
เมื่อยขา
ได้
เดี๋ยวหนูหารถ10 ล้อแป๊บเดียวค่ะ
น้องเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวา ใครมาเลยยิ้มมาใจเต้น สาวคนใดยังไกล อยากที่คอยเลยก็เห็น อยากไว้ใจเต้นเดียวไว้ตายน้องมาไอลายขอเบอร์แรกไลอยากถามให้ว่าไอมี
ร้านใบพัดเรือ
มาสิจีบเอาจนแก้วบอก
จ๋าพี่เจ
คุยกัน
จ๋า โอ้ยพี่เล็กเป็นไงบ้าง
คนนี้เป็นคนดูรถบรรทุกนะคะที่มาช้าทั้งหมดก็คือ
ค่ะ
คนนี้เป็นคนดูรถบรรทุกทั้งหมดของเรานะคะ นะคะใครอยากรู้ว่ารถมาเมื่อไหร่ให้ถามคน
แต่ว่าหนูเตรียมไว้แล้วนะ
ได้ด้วยใส่เสื้อลายเสือ
อ๋อหรือว่าไปกับเจนไหมแล้วก็ให้แบ่งไปที่พี่เจดีไหม แบ่งไปที่พี่เจดีไหม
นี่เขาบอกนี่ ทางมั่งไงตัวนั้น
งั้นไปรถ10 ล้อไปลงรัตภูมิคันหนึ่งนะ ตกลงเลยงั้นเอารถของเจนนะเจนหาเลย รู้เรื่องงั้นพี่เจส่งเบอร์คน ส่งเบอร์คนที่รับที่นู่นมา
ฝั่งฮาลาลต้องการคนช่วยแพ็คของนะคะฝั่งฮาลาลอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อฝั่งฮาลาลอยู่
หรือว่า โอเคแล้วหนูจะให้คนขับอ่ะโทรหาเบอร์นี้บอกลงรัตภูมิ 1 คันนะ
ด้านในเต็นท์ขวามือนะคะ
เป็นอาหารแห้งทั้งคันเลยดีไหม
นี่มีพี่โบกมืออยู่
ใช่เพราะตอนนี้หนูได้อาหารแห้งมาเพิ่มแล้ว
ฮาลาลหน่อยนะคะ
เพราะว่ารถตู้ทึบ2 คันอ่ะมันก็เหมือนรถ10 ล้อคันนึงแหละ โอเคค่ะได้รู้เรื่อง เดี๋ยวหนูจัดการค่ารถเองเพราะว่าตอนนี้มีแบรนด์มา support ค่ารถ10 คันแล้ว
ฮัลโหลเตอร์
รู้เรื่องค่ะขอบคุณค่ะพี่เจ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
ไม่ก็จะเย็นอะไรนั่น
น้ำมันกับใช้เรือ
อะไรนะวะ
น้ำมันพี่เจนหาไปแล้ว
สามารถหาถุงซิปล็อก
มันไม่พอหรอ
รบกวนด้วยนะคะเพราะว่าเรากำลังใส่ยานะคะตอนนี้ขาดอยู่นะคะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ตอนนี้แกอยู่ไหน
ใครที่สามารถหาถุงซิปล็อกใส่ยานะคะ รบกวนด้วยนะคะ
ใบพัดเรือ
เดี๋ยว
ในแชทเจนนี่ไม่มีรถเลย ตอนนี้ขาดรถค่ะ
วันนี้นะคะในงานนี้
รถเงียบอยากไปช่วยพร้อมคนขับ
รถบรรทุก
รถเงียบคืออะไรอ่ะ
ที่ดีให้ติดต่อ คนชื่อลายเสือนะคะซึ่งตอนนี้สำรวจแล้วมีคนเดียวในเจนนี่ค่ะ
อ่ะรถมาแล้ว
ต้องคนติดอยู่
รบกวนเคลียร์ตรงด้านหน้าให้รถ10 ล้อค่ะรถมัน60ก็ได้โอเค
พี่อยู่ไปช่วยคนทองอยู่
ด้านหน้าขยับนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะให้รถเข้าเนาะ
พี่ไม่มีทีมไหนติดต่อได้เลยตอนนี้ ทุกคนลงพื้นที่แล้วมันติดต่อใครไม่ได้เลย หลายบ้านได้รับมาม่าไปแต่บ้านไม่มีไฟฟ้าต้มน้ำ
เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแถวกันเนาะเพื่อลำเลียงของ
ก็ต้องกินเปล่าๆไปก่อนค่ะ
กินแบบแห้งๆไปก่อนครับทุกคนต้องประทังชีวิตไปก่อน
ขอโทษด้วยค่ะคือตอนนี้ อะไรมาหนูก็ส่งไปก่อนอะไรใช้ได้ก็ใช้อะไรใช้ไม่ได้ก็ต้องขออภัยค่ะ
อ๋อไม่อยากไป
อย่างน้อยเราก็มีสารอาหารได้ดำรงชีวิตต่อนะครับ
สามแถว
สามแถว
ทุกคน
อ่ะสามแถวสาม
เนาะ
ขอสามแถวค่ะ
แถว
หัวแถวตรงไหนคะพี่พลอย
มาแล้วพี่มาแล้ว
หัวแถวอยู่แค่ตรงนี้ของตรงนี้สามแถวนะคะเป็นหัวแถวยกมือให้หน่อยนะคะสามแถวตรงนี้ค่ะเป็นหัว
สามแถว ทำไมหัวแถวเยอะจังหัวอ่ะหัวอยู่ตรงนี้
เอาหัวเต็มเลยทีนี้
มาแล้วมาแล้ว
หัวอยู่ตรงนี้จ้ะทุกคนหัวอยู่ทางนี้นะจ๊ะ
สามแถวสามแถว
สามแถวอันนี้แถวที่หนึ่งแถวที่สองตรง
รถมาแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
นี้นะคะ
ตะกร้าพี่แอนพร้อมยังไปถามทีมงานหน่อย
ระวังรถด้วยนะคะทุกคนค่ะ
พี่แนนครับตะกร้าพี่แอนพร้อมยัง
หัวอยู่นี่นะจ๊ะสาวหัวแดงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเริ่มต้นหัวตรงนี้นะ
อ่ะ พี่ หัวเขียว ตรงนี้เลยค่ะเข้าตรงนี้ ข้างในค่ะ
รถบรรทุก 15 ตัน
ตรงนี้ตัดไปข้างหลังได้เลยจ้ะหรือเริ่มต้นแถวใหม่ได้เลยจ้า
อ่ะข้างหลังข้างหลังแต่ว่า มันถึงแล้วนะ
ใช่ค่ะมันพอได้กินกันก่อนตอนนี้คือเราต้องประทังชีวิตไปก่อนนะทุกคน เรา หนูเป็นคนเรื่องมากเรื่องกินนะแต่ถ้าหนูอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น
พี่คะหัวอยู่ทางนี้ใจเย็น
หนูกินได้หมดอ่ะคือเรา
เดี๋ยวระวังรถนะเดี๋ยวรถจะ
ต้องรอดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจ
ถอยชนนะ
ตรงนี้ระวังรถด้วยนะคะ
ทุกคน
แต่ถ้าตรงไหนแบบมีไฟนู่นนี่นั่นก็คือดีไง
ระวังรถนะ
ตอนนี้มีเด็กน้อยที่กินน้ำฝนทุกวัน
ใช
เด็ก 25วัน
่
แต่เข้าใจทุกฝ่ายนะเข้าใจมากๆไม่เป็นไร
ใช่เข้าใจหมดนะ แปลออกมาแล้วครับ
พอ โอเค
10 ล้อ10 คันติดต่อในบ้านเขียว
เป็นแถวได้ไหมคะรบกวนแบบว่าให้มุมได้ไหมเอ่ย
สามแถวนะคะแถวแรกนะคะอยู่ตรงนี้นะโอเคแถวที่สองหัวอยู่นี่นะคะ
เดี๋ยวเซตนี้เสร็จแล้ว
นี่
เดี๋ยวเราได้ต่อเข้าไปข้างในอีกเนาะ
หัวอยู่นี่และแถวที่สามอยู่ตรงนี้เนาะ
อ๋อเจอแล้วเหรอ
แข็งแรง
วันนี้ได้เลยไหมคะ
ค่ะ ผู้ชายขึ้นบนเลย
ผู้ชาย10 คนขึ้นบนรถได้เลยนะคะผู้ชายแม่ผู้ชาย
ไม่ดูน้ำใกล้แล้วนี่
พี่มิวใจเย็นๆ
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
มาแล้ว
โอ้ขอโทษ
นี่ปีกเล่นเลย เลน
แถวนะแถวอยู่ไหนไม่เห็นอยู่ จะได้ส่งต่อกันง่ายๆนะคะ
ให้คนขับมาติดป้ายส่วนคนอื่นขนของจะได้ไวเพราะว่ามันมีรถมารอแล้ว
แถวที่สองคนเสื้อฟ้า แถวที่สามพี่เสื้อขาวตรงนี้นะคะ
ต่อแถวนะต่อแถวนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเต็มจริงๆเราขยับออกมาก่อนได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวข้างในมันจะลึกเข้าไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยเติมเข้าไปเนาะ
เดี๋ยวพูดนี้ไปนางอัน
พี่คนขับรถไปไหนแล้วคะ
ให้คนเห็น
พัดลมไม่ตึ้งตึ้งนะ
พี่คนขับรถไปไหน
อันกินยังตื้ออยู่ไอ้แล้ว
พี่คนขับรถอยู่ไหน
ตามหาคนขับรถหกล้อค่ะตอนนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
เที่ยงพูดงั้นเย็นเลย
พี่หรือเปล่า
ไอ้น้องหัวแถว
โอเคเราเริ่มลำเลียงแล้วนะคะ
ว่าน้องต้องเอาผู้ชายไม่งั้นมันจะช้าเพราะว่า
โอเคเรียบร้อย มารถคันแรกนะคะของเราเริ่มลำเลียงของขึ้นแล้วนะคะเซตแรกนะคะเป็น ถุงยังชีพนะคะก่อนเนาะ
พี่เจนเรานี่ไฟใช่เนี่ย
ตลาดคลองเตย
ลำดับลำดับไปนะคะ
พี่เจนครับ
กำลังจะส่ง
ต้องคอยฟังนะคะ
ไม่เลย
เดี๋ยวมีรถเล็กมารับ
ไฟใช่เนี่ย
ขอเพลงคึกคืนหน่อยได้ไหมจัดให้เลยจ้า
พาไปไหน
ขอเพลง
เดี๋ยวมีรถเล็กมารับ
อ่ะเลิกคุยเรื่องตัวให้หน่อยสิ
เดี๋ยวมีรถเล็กมารับ
ระวัง
ก็จะยัง
ตะเกียบกันนะ
เดี๋ยวมีรถเล็กมารับ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ส่งอย่างมีสตินะจ๊ะ
ระวังรถนะคะด้านนี้
น้องพี่ขอเอาไม้ลั่นแล้วนึง ต้นแถวผู้หญิงถอยออกเลยค่ะ
อย่ารัวเม้นนะอย่ารัวเม้น
ผู้หญิงถอยออกเลยอีกกองขอเป็นผู้ชายอีกกองขอเป็นผู้ชายมันจะเร็วกว่า
เห็นแล้วครับอย่ารัวเม้นนะ
แล้วก็
เห็นแล้วครับเตง
โอเคต้นแถวนะแถวนู้นใครอ่ะต้นแถวไปแถวอ่ะ ได้ไหม
พี่พลอยตั้งตรงนี้แล้วก็ยืน
อันนี้รถ
ก็ได้มันหนัก
มันมีที่ยืนปะ
10 ล้อหรือเปล่าคะ
แป๊บนึงนะ
6 ล้อเหรอคะพี่
เฮ้ย
ถ้าสมมติว่าต้องลงใต้เนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
เขาบอกว่าเขาอยากให้ประชาสัมพันธ์ในไลฟ์ว่าของพวกฮาลาลน่ะตอนนี้มันไม่มีเลยเหมือน
พี่ ถ้าแจ้งผู้ชายขึ้นตรงนี้คนหนึ่งได้ไหม พี่ชิดกันอีกนิดหนึ่งได้ไหม
16,000 เหรอคะ
พี่ชิดกันอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ของฮาลาล ผ้าทารานมหรือผ้าอนามัยโอเคเป็นฮาลาล
ไม่ชิดไปตรงนี้หน่อย
ไม่อยู่นี่
พี่ขึ้นตรงนี้อีกคนหนึ่งได้ไหม
โอเคเมื่อกี้
อันนี้พี่อยู่ที่ไหน
แล้วเดี๋ยวตั้งสี่แถวเลย
พี่เขาบอกว่าตอนนี้ของฮาลาลขาดแคลนหนักมากนะทุกคน
อ่ะ นั่นแหละแล้วรัน
โค้ง
ใคร
เลย
มาเลยเหรอคะ
ที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับช่วย
ไม่